สวัสดีค่ะ น้องเลเอราวัณนะคะ วันนี้อยู่ที่สวนพี่เอกนะคะชาวสวน สวัสดีค่ะพี่เอกค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่สวนพี่เอกนะคะพี่เอกตัดทุเรียนหมอนทองนะคะ
ใช่ครับ
อ่าวันนี้เราอยากรู้ว่าก่อนที่พี่เอกจะเก็บเกี่ยวล็อตเนี้ยค่ะพี่เอกฉีดตัวไหนในการช่วยที่เข้าสีอ่าของทุเรียนค่ะ
อ่าฮะ ข้าวสีก็จะมีตัวเซตสี่หกเนาะที่ใช้ในอัตราลิตรหนึ่ง ต่อน้ำพันลิตรแล้วก็ จะมีตัวของ อ่าแม็กฟาส
ค่ะ
แม็กฟาสที่ใช้ ลิตรครึ่งต่อน้ำพันลิตรเหมือนกันแล้วก็จะมีตัวปุ๋ยตัวท้ายสูง
ค่ะ
ครับสามตัวแล้วก็จะมีตัว ก็ยาหนอนกับยา
ช่วงที่ฉีดก่อนเก็บเกี่ยวนี้ระยะการฉีดอะค่ะพี่พี่เอกฉีดกี่วันคะ
ก็พี่จะฉีดอยู่ก่อนตัดประมาณหนึ่งอาทิตย์ ก่อนตัดเนาะ
หนึ่งสัปดาห์
ใช่
ฉีดกี่ครั้งคะระยะห่างกี่ครั้ง
ก็ฉีด พี่ฉีดอยู่ อันนี้ไอ้รุ่นนี้คือคือคือทุเรียนพื้นพี่มันหลายรุ่นเนาะ แต่ชุดที่ตัดได้เนี่ยพี่ฉีดรอบเดียว
อ๋อรอบเดียว
แล้วเดี๋ยวใช่แล้วเดี๋ยว
ได้สีนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ได้สีนี้เลยแล้วก็ยังเหลือบนต้นอีกชุดหนึ่งก็เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้หรือนี้เนี่ยเดี๋ยวจะฉีดอีกทีหนึ่งรอบหนึ่งแล้วก็ไปตัดอาทิตย์หน้า
อ๋อค่ะ
ก็จะได้สีนี้เหมือนกัน
ค่ะก็อยากให้พี่เอกนะคะช่วยแนะนำเกษตรกรที่แบบอยากได้ทุเรียนสีนี้นะคะที่ยังไม่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ของเอราวัณนะคะ ค่ะพี่เอกช่วยแนะนำ
ก็อยากจะแนะนำให้ ให้ลองดูครับให้ลองดูว่า ว่าชุดเนี้ยมันใช้ดีจริงแล้วใช้แล้วเห็นผลอันนี้รอบเดียวยังได้ขนาดนี้แต่ถ้าเราฉีดหลายรอบมันก็จะทั้งสีทั้งแป้งก็จะไปได้มากขึ้นตัดได้เร็วขึ้น ครับ
นี่นะคะหนูไปแอบแกะมาแล้วนะคะจะมาชิมดูว่าแบบรสชาติจะเป็นยังไงนะคะ อุ้ยกำลังไก่ฉีกเลยนะคะทุกคน
คุณภาพแน่นอน
อือ
หวานหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ ค่ะถ้าเกษตรกรท่านใดนะคะอยากได้ผลผลิตดีอย่างนี้นะคะต้องตามคำแนะนำพี่เอกนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เอกนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ